สวัสดีค่ะครูแอ้ กสิณานะคะ สอนวิชาความรักความสุขเนรมิตชีวิตนะคะ มาแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามนะคะ ที่มีนักเรียนครูถามกันเข้ามานะคะ กับหัวข้อที่ชื่อว่าละเลยจนเลิกลาเราจะแก้ไขยังไงดีนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ แชร์กันออกไปก่อนนิดนึงนะ ใครเข้ามาแล้วเนาะสวัสดีทักทายกันในวันหยุดนะคะ มีใครที่แบบ เออวันนี้ก็วันหยุดใช่ไหมวันนี้วันเสาร์นะ แต่เขาบอกว่าเออครูเนี่ยไม่ได้มีวันหยุดนะเพราะว่าทำงานอยู่บ้านอยู่แล้ว <laughs> ก็เลยไม่มีวันหยุดนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยค่ะเมียวสวัสดีค่ะนะคะ ทักทายกันด้วยแล้วก็ฝากแชร์กันออกไปด้วยนะจ๊ะนะคะ ใครเคยเป็นแบบนี้บ้างเอ่ยนะคะ คือ ละเลยหรือว่าทำผิดกับคนรักแล้ว มันเกิดการเลิกลากันนะ เราจะแก้ไขยังไง วันนี้ครูมาตอบคำถาม inbox จ้ะนะเอ่อตอบคำถามที่นักเรียนครูนี่แหละ เป็นคนถามกันเข้ามาด้วยนะคะ ก็ฝากแชร์กันออกไปด้วยนะ เดี๋ยวครูขออนุญาตแชร์นิดนึงหนึ่งนาทีจ้ะทุกคน ขอแชร์หนึ่งนาที ตอบคำถามจ้ะตอบคำถามนะคะ เราไม่ได้ตอบคำถามกันมานานมากแล้วนะคะ วันนี้ก็มาตอบคำถามเมื่อคืนนี้ ใครที่ทำออนไลน์ไปดูไปดูไลฟ์ได้เนาะกับเรื่องของการทำออนไลน์ อาจจะสั่นนิดนึงนะอยู่บนรถ อิ่มมากเลยนะ <laughs> ไปกินไปกินทิ้งทวนมานะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะแบบว่า เรื่องอะไรนะ ควบคุมน้ำหนักกันแล้ว อ่ะ เดี๋ยวขอแชร์นิดนึงก่อนนะ แชร์นิดนึงก่อน ใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยนะคะ ทักทายกันแล้วก็ฝากแชร์กันด้วยนะคะ หรือว่าทักทายกันมาว่า เราอยู่จังหวัดอะไร ครูแอ้อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีจ้ะ ออกต่างจังหวัดไม่ได้ <laughs> อันนี้ก็บอกว่า เวลากินข้าวทีนึงก็ต้องมาหา แบบเออเวลาที่แบบว่าพอจะกินได้กันเนาะก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะช่วงนี้เนาะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์กันออกไปนิดนึงนะ ละเลยจนเลิกรานะจ๊ะทุกคนเกิดเหตุการณ์นี้ไหม สมจิตสวัสดีค่ะ คุณสมจิตนะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยเนาะวันนี้วันเสาร์ ซึ่ง เป็นวันหยุดของหลาย ๆ คนนะ มีใคร work from home มั่งอ่ะพิมพ์มาว่า work from home ซึ่งครูนี้ work from home มานานมากแล้วนะคะ ก็เลยทำให้ไม่ค่อยจะอะไรนะ เกี่ยวกับการแบบอะไรนะ การแบบ วันหยุดอะไรสักเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยมีผลอะไรกับตัวเองสักเท่าไหร่นะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตแชร์หนึ่งนาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพูดเลยเนาะ อ่า แชร์ก่อน แชร์นิดนึงก่อนนะคะฝากแชร์กันออกไปด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะทักทายกันเข้ามาด้วยจ้าทุกคนเมื่อวานนี้ครูตกใจมากเลยนะว่าแบบเฮ้ยสรุปแล้ว อะไรวะ คือคนเห็นโพสต์ของเราหรือเปล่าแล้ว Facebook เนี่ยแปลกๆขึ้นมานะเพราะว่าอะไร ครู มีครูแชร์ไว้แล้วเนี่ยพอตอนเช้ามันถึงจะมาขึ้นของครูนะซึ่งครูก็จะงงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบ เดี๋ยวนี้กดไลค์เฉยๆเพจอาจจะไม่แจ้งเตือนเพราะฉะนั้นกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะกดติดตาม See First กันนะคะจะได้เห็นได้อย่างรวดเร็วโอเควันนี้เอ้ยน่ารักมากันเยอะแล้วนะคะ อ่าสวัสดีค่ะพิมมี่บอกว่าหนูเคยเป็นค่ะครูละเลยจนแฟนว่ายังไม่รู้สึก มาคิดได้ตอนเขาอยากจะไปเออเนี่ยแหละเป็นเหตุการณ์นี้เลยจ้านะคะนักเรียนครูเนี่ยเหตุการณ์นี้เลยนะคะก็คือ ละเลยเนาะวันนี้ก็มีนักเรียนครูเนี่ยแหละมาเล่าให้ครูฟังว่าเออแฟนเนี่ย คือก็ไปเหมือนเลิกกันเนาะแล้วก็ไปมีคนอื่นอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็บอกว่าทำไมเหตุการณ์จึงเป็นอย่างนั้นก็คือเพราะว่าเขาบอกว่า นักเรียนครูเนี่ยไปละเลยคือไม่เอาใจไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่โทรหาไม่ทำไม่ไทยเป็นแฟนกันอยู่ห่างไกลกันเนาะมันก็จะมีเคสแบบนี้บางคนก็จะอยู่ใกล้กันนี่แหละแต่ก็ละเลยด้วยความที่เราอาจจะเป็นผู้หญิงทำงานนะเข้าใจป่ะเออแล้วก็เป็นผู้หญิงทำงานแล้วก็อาจจะมีการละเลยมีการแบบ ไม่ได้ใส่ใจบ้างนะแต่อันเนี้ยมันก็ไม่ได้เป็นมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดว่าเคสที่เขามีใหม่เนี่ยบางทีมันก็อาจจะเป็นข้ออ้างก็ได้นะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย เออมันก็เป็นเรื่องที่พูดกันยากเหมือนกันเนาะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยจะเอาวิธีการค่ะว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้มาแล้วเนาะ มันเกิดเหตุการณ์นี้มาแล้วเราจะทำยังไงเราจะแก้ไขมันยังไงนะคะเพราะฉะนั้นฝากกดหัวใจนะกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะนี่นาสวัสดีค่ะไปไหนคะไปกินข้าวมากำลังจะขับนะหาไทยทิปนะคะหนูละเลยจนตอนนี้เลิกกันแล้วเออนะถ้าเลิกกันแล้วก็เริ่มใหม่เนาะแต่ว่าถ้าคนที่ยังคาราคาซังอยู่ที่ถามกันเข้ามา อยากจะแก้ไขยังไงวันนี้นะคะครูจะมาตอบคำถามนะข้อแรกเลยค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาแล้วก็แชร์กันออกไปนะคะแล้วก็ทักทายกันมาด้วยเนาะข้อที่หนึ่งสิ่งที่เราจะทำได้เนาะ สิ่งที่เราจะทำได้ในในตอนแรกเลยเมื่อเรารู้ว่าเขา อาจจะแบบ เออเขาอาจจะบอกเราว่าเออเธอที่เหตุผลที่เราขอแยกขอเลิกลาเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเธอเนี่ยไม่ใส่ใจ ละเลยกันไปอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ไม่ ที่ผ่านมาน่ะไม่ได้แบบเอาอกเอาใจเขาอะไรเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่งว่า ณตอนนี้คือเขาเราก็ไม่รู้ว่าเขามีใหม่หรือไม่มีอะไรเงี้ยเขาอาจจะบอกเหตุผลนี้มา ก็ต้องยอมรับก่อนข้อแรกเลยคือต้องยอมรับ ยอมรับว่าเราอ่ะ ผิดจริงหรือเปล่าเว้ยอ่าถ้าเรารู้สึกว่าเออเราก็ละเลยจริงๆก็ยอมรับยอมรับผิดนั้นนะคะแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ละเลยเราก็ต้องมาดูอ่ะเออเฮ้ยเราเราเราผิดจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องยอมรับก็คือถ้าเราทำอย่างนั้นจริงๆเราก็ยอมรับกับเขาตรงๆว่าเราทำจริงๆเราทำมันจริงๆและเราเมื่อเรายอมรับแล้วข้อที่สองก็คือเราก็ต้องแก้ไขถูกไหมข้อแรกยอมรับข้อสองแก้ไขแก้ไขในที่นี้มันมีอยู่สองอย่างคือแก้ไขโดยการพูดคุยปรับความเข้าใจปรับปรุงตัวเองใช่ไหมอ่าถ้าฉันละเลยจะโอเคฉันจะต้องใส่ใจเป็นเราก็เหมือนกันถ้าเราถูกละเลยเราก็ต้องอยากให้แฟนเราหรือว่าคนรักเราอ่ะเขาใส่ใจใช่ไหมแต่การใส่ใจเนี่ยถ้าเขายังไม่ได้มีคนอื่นถ้ามันเป็นแค่การปรับความเข้าใจกันเนี่ยมันโอเคนะ หรือว่าถ้าช่วงแรกๆเขาไม่โอเคแบบเออเธอละเลยฉันมานานมากแล้วอะแล้วมันรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ไม่ พอมาทำเนี่ยมันก็ยังงอนอยู่อะไรเงี้ยเราก็ต้องพยายามเราก็ต้องเหมือนกับว่าเราก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะเพราะว่าถ้าเกิดคนเรายังรักกันเนี่ยมันจะไม่ไม่ได้ค่อยมีปัญหาหรอกก็คืออาจจะง้องอนกันได้นะแต่ในเคสที่สองคือเมื่อเรายอมรับแล้วเราอยากจะแก้ไขแต่เขามีดันมีคนใหม่ ดันมีคนใหม่เข้ามาเนี่ย อันเนี้ยเราก็ต้อง ถอยออกมาแล้วเคารพในการตัดสินใจของเขา สิ่งที่เราจะแก้ก็คือเรายอมรับความผิดแล้วเราพูดกับเขาว่าโอเคฉันยอมรับความผิดฉันจะแก้ไขนะแต่เราจะไปคาดคั้นให้เขาเลือกสมมุติว่าถ้าเขามีคนใหม่อยู่แล้วอะ เราจะไปคาดคั้นให้เขาเลือกมันกลายเป็นอะไรรู้ไหมมันจะกลายเป็นเหมือนกับประมาณว่า เฮ้ย เราดูกลายเป็นคนที่น่ารำคาญหรือว่าไปตามตื้อไปเฮ้ยเนี่ยมันผิดแบบ แล้วเพิ่งมาแก้ไขอย่างเงี้ยมันไม่โอเคอะไรเงี้ยผู้ชายจะคิดแบบนี้นะผู้ชายจะแบบอารมณ์นี้นะจะแบบว่าประมาณแบบ ก็มีคนใหม่อยู่เว้ยแบบก็ของใหม่เนาะก็ยังอยากอยากจะไปเที่ยวกับคนใหม่อยากจะไปแล้วพอเราเนี่ยเริ่มไปโทรหาเขาไปตาโทรหาเขาไปไลน์หาเขาอะไรต่างๆมันกลายเป็นอะไรรู้ไหมกลายเป็นข้ออ้างของความน่ารำคาญข้ออ้างของการรำคาญเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมีเคสแบบนี้เป็นปัญหาแบบนี้นะก็คือโทรได้นะโทรได้ โทรเหมือนปกติได้แต่อย่าไปคาดคั้นว่าเธอต้องเลือกใครอะไรยังไงเพราะว่ามันช่วงแรกๆไงเข้าใจปะมันช่วงแรกๆแต่ถ้าเราถอยออกมาได้เราเข้มแข็งมากพอแล้วเราถอยออกมาได้แล้วเราบอกว่าโอเคเราผิดไปแล้วเราให้เธอเนี่ย เหมือนเคารพเราเคารพในการตัดสินใจของเขาอะ ดูซิว่าเขาจะเลือกใคร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปถามว่าเขาจะเลือกใครแต่ เดียวเขาจะไปจัดการปัญหาของเขาเองถ้าเขาให้อภัยเราแล้วเขารักเราจริงเขาจะไปจัดการปัญหาของเขาเองเราไม่ต้องไปบอกเขาเพราะอะไรผู้ชาย <laughs> ไม่อยากพูดต่อหน้าผู้ชาย <laughs> เพราะว่าผู้ชายส่วนใหญ่มันก็จะมีอีโก้ถูกปะ จะมีอีโก้ถ้าเกิดว่าเราไปแบบเออเฮ้ยเนี่ยเธอต้องเลือกนะเธอต้องเลือกอีกยะ มันกลายเป็นว่า อ้าวกูก็ไม่ได้ผิดนี่อะไรเงี้ยบอกว่าตอนแรกก็แบบว่าฉันไม่ได้ผิดเธอเป็นคนผิดอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเราไปสั่งเขาอีกอะเขาก็มีอีโก้สูงของเขาใช่ไหมพอเขามีอีโก้สูงเนี่ยเสร็จแล้วยังไงพอมีอีโก้สูงเว้ยแล้วเอ่อถ้าเกิดว่าเราไปสั่งเขางี้เขาก็กลายเป็นว่า เธอผิด นะแล้วเขาก็จะไปหาข้ออ้างแห่งความผิดเรามาเพื่ออะไรเพื่อที่จะไปอยู่กับคนอื่นเนาะเพื่อที่จะไปอยู่กับคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่เราทำก็คือยอมรับแล้วก็เคารพในการตัดสินใจของเขาถ้าเขาจะเลือกคนใหม่ ก็แล้วแต่เขาเพราะเราก็เออยอมรับอยู่แล้วว่าเราละเลยไปใช่ไหมแต่ถ้าเขา โอเคเขาอาจจะคาบลูกคาบดอกแบบอยู่กับคนใหม่อยู่กับเราด้วยอะไรเงี้ยเนาะ เราก็อาจจะแบบต้องต้องเว้นระยะของตัวเองว่าเออเฮ้ยเราเราก็ต้องมีจุดยืนนะถ้าเขามีคนใหม่อยู่เราก็โอเคเราก็ต้องเว้นระยะตัวเองแล้วก็ ทำให้มันดีที่สุดทำหน้าที่เดิมให้มันดีที่สุดเพื่อเพื่อให้เขาได้อาจจะต้องตัดสินใจเองว่าเขาจะเลือกใครนะโอเคไหมสำหรับข้อสองเนาะ สำหรับข้อสองก็คืออย่างนี้นะคะก็คือแก้ไขเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันแก้ไม่ได้เขามีคนใหม่แล้วอย่างจริงจังหรือว่าเขาแบบว่าไม่ไม่ได้อยากจะแบบคบกับเราแล้วอะไรเงี้ยก็ปล่อยเขาไปนะคือทางที่ดีที่สุดคือยอมรับแล้วก็ปล่อยเขาไปเนาะ อ่านะ น้องเอ่อณัฐ ชพลชพลใช่ไหมบอกว่าแบบที่สองค่ะ ยอมรับความเป็นจริงและถอยออกมาเออนะถ้าเราสตรองมากพอเราก็ทำแบบนั้นนะคะเพราะอะไรมันแก้ไข ถ้าเขามีคนใหม่อ่ะแบบที่สองคือแบบแรกเนี่ยมันเป็นแบบที่กรณีที่เรากับเขายังไม่ได้มีคนใหม่อยากจะแบบเหมือนกับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปรับความเข้าใจกันมันก็โอเคแต่ถ้าแบบที่สองคือมีคนใหม่แล้วเราก็ต้องถอยออกมานิดนึงก่อนถอยออกมานิดนึงก่อนเพราะว่า ถ้าเรายิ่งไปจี้เขายิ่งไปแบบเหมือนพยายามแก้ตัว มันก็ยิ่งกลายเป็นข้ออ้างของความน่ารำคาญยิ่งกลายเป็นข้ออ้างแบบมาแบบอะไรเงี้ยคือเขาจะหาข้ออ้างถ้าเขาคิดจะมีคนใหม่จริงๆแต่เราให้เรายอมรับแล้วเราก็อยู่ในโลกของเราอยู่ในส่วนของเราแล้วก็ ทำได้เท่าที่ทำโทรหาเขาได้ไม่เป็นไร แต่ว่าอยากทางที่ดีก็คืออ่าถ้าเขาไปคิดได้แล้วว่าเออเฮ้ยเราปรับปรุงตัวเองแล้วจริงๆแล้วเขาอยากจะกลับมาเขาอาจจะมีคาบลูกคาบเกี่ยวกับคนใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จะไม่คาดหวังนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วในทุกๆเคสในกรณีเนี้ยคนใหม่อ่ะของใหม่อ่ะเหมือนเราเห่อของใหม่เราก็ต้องใช้ของใหม่ตลอดด้วยแบบเห่อของใหม่แบบครูซื้อ iPad มาครูก็จะไม่ใช้ iPhone ครูก็จะใช้ iPad อะไรเงี้ยมันเห่อทุกคนมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่ะยิ่งเราไปจำกัดว่าเฮ้ยเธอต้องเลือกนะเฮ้ยเธอต้องเลิกนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งกลายเป็นว่า เป็นเรื่องที่เรื่องราวที่ใหญ่โตมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ให้เราถอยออกมาแล้วกลับมาทำข้อที่สามที่ครูกำลังจะบอกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพิมพ์กันมาด้วยนะว่า อยู่จังหวัดอะไร <laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ยพิมพ์กันมาว่าอยู่จังหวัดอะไรเพราะว่าอยากให้อยากรู้ว่าอยู่จังหวัดอะไรกัน นะพิมพ์กันมานะคะมาข้อที่สามนะพอเราเนี่ยยอมรับแล้วเราเนี่ยก็ก็ มีสองเคสแหละจะถอยออกมาหรือว่าจะปรับปรุงตัวปรับความเข้าใจกันมีอยู่สองอย่างแต่ในสองอย่างนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำอันนี้คือเป็นสิ่งที่ทำได้จริงๆแล้วมันดีต่อตัวเราและมันสามารถสร้างพลังงานดีๆนั่นก็คือกลับมาโฟกัสตัวเอง เราไม่สามารถที่จะไปโฟกัสปัญหาว่าเฮ้ยเป็นเพราะเราผิดเอาโทษตัวเองอีกว่าเราแบบเออเราเป็นคนละเลยอะไรเงี้ยโอเคเราอาจจะผิดจริงแต่อย่าไปโทษมัวแต่นั่งโทษตัวเองหรือไปนั่งโทษเขาว่าเออเฮ้ยพอเขาเนี่ยใจอ่อนเองไม่มีคนอื่นนู่นนี่นั่นมันก็อาจจะผิดทั้งสองฝ่าย win-win นะเพราะว่าหลายความสัมพันธ์มันคือการ sharing ก็คือการแชร์ร่วมกันเนาะสุขก็ต้องสุขด้วยกันเนาะมีความทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกันสุขก็สุขด้วยกันหรือว่าสิ่งที่มันเป็นความผิดพลาดมันก็อาจจะเกิดจากสิ่งเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้การกลับมาโฟกัสตัวเองเพราะมันไม่มีประโยชน์ที่เราจะไปวิ่งตามหรือว่าวิ่งไปแก้ตัวนะตอนนี้ เราละเลยมานานแล้วเราไม่ได้ดูแลเขาเราจะไม่มีประโยชน์ที่เราจะวิ่งไปเพื่อที่จะแบบเอ้ยฉันขอแก้ตัวนะฉันขอแก้ตัวคือมันดูเหมือนสายเกินไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้สายขนาดนั้นเนาะเพราะฉะนั้นข้อที่สามเนี่ยที่สำคัญก็คือกลับมาโฟกัสตัวเองแล้วสร้างพลังงานบวกให้กับตัวเองนะมันทำยากครูหนู hurt มากเลยมันต้องทำเว้ยเพราะว่าอะไร สมองเราเนี่ยถ้าเราสมมุติว่าเราคิดเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั้นมันคิดตลอดเวลาเราคิดถึงเขาเราคิดถึงเขาอยู่กับใครเราคิดถึงอะไรเงี้ยมันก็คิดใช่ไหมแทนที่เราจะไปคิดแบบนั้นหรือว่าคิดโทษตัวเองคิดให้เอ่อพลังงานลบคือพลังงานลบที่เป็นแบบเออเราโทษตัวเองว่ะเราไม่ดีเองเราผิดอย่างนั้นอย่างนี้หรือเขาก็อย่างนั้นอย่างนี้แบบคิดคนเยอะแยะมากมายหรือว่ากลัวคิดไปจนถึงขั้นว่ากลัวอนาคตว่าเฮ้ยสรุปแล้วฉันจะไม่มีแฟนแล้วหรอฉันต้องเลิกกับแฟนแล้วหรอหรือว่าสรุปแล้วฉันจะยังไงว่าจะเอายังไงคือมันต้องคิดอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่แทนที่ว่าเราจะไปคิดเรื่องนั้นอ่ะวางมันไว้ก่อนครูเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าถ้าเราเอาหัวใจดวงเดิมอ่ะไปแก้ปัญหา มันจะไม่สามารถได้ผลลัพธ์ใหม่ได้ เพราะหัวใจดวงนั้นมันก็จะแก้ปัญหาในรูปแบบเดิมๆ แล้วมันก็จะ คิดแต่เรื่องเดิมๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราวางมันเอาไว้ก่อน ความสัมพันธ์ครั้งนี้เราวางเอาไว้ก่อน และเสร็จแล้วกลับมาทำอะไร กลับมาทำกระบวนการ กลับมาทำให้ตัวเองมีความสุขก่อน กลับมาสวย จะโพสอะไรก็โพสให้มันมีคุณค่า โพสในที่นี้ก็คือแบบ อ่ะ ฉันต้องสวยก่อน และฉันก็ต้องยอมรับว่า เออ เฮ้ย ฉันอาจจะผิดจริง แต่ว่าเราไม่ต้องเว่นเวอร์ คือเราก็แบบ อ่ะ โพสในลักษณะที่ว่าฉันจะพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีอ่ะ ไม่มีใครอยากจะมาอ่านแบบแฟนเก่ามันโคตรเว่นเวอร์เลยว่ะ แม่งด่ากูอยู่ปะวะ อะไรเงี้ย เออ เธอไปแล้วแต่การตัดสินใจของเธอ แต่ขอให้ไปได้ดีนะ อะไรเงี้ย คงจะไม่มีใครแบบว่า หืม นึกว่าอยากจะโทรมาคุยหรือว่าอยากจะกลับมาคืนดี ปุ๊บ ไม่กล้าแล้วว่ะ เดี๋ยวเกิดด่ากูขึ้นมาอะไรเงี้ย ไม่กล้าแล้ว ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องโพสแต่ คือทำเหมือนกับว่าเรื่องนี้มันไม่เกิดขึ้นอ่ะถ้าเป็นในหลักการของกฎแรงดูดคือทำเหมือนกับว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นและกลับมาสร้างกระบวนการ สร้างกระบวนการในการรักตัวเอง สร้างกระบวนการในการพัฒนาตัวเองนะคะ ถ้าแบบใครแบบอ่ะสมมติว่า ชีวิตอะพลังงานเมื่อพลังงานเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนเปลี่ยนความรู้สึกในหัวใจของเราเราเรากำลังสร้างหัวใจดวงใหม่สร้างโลกใหม่ของเราเนี่ย เมื่อคุณเปลี่ยนพลังงานเปลี่ยนหัวใจใหม่ ปัญหาเนี่ยที่วางเอาไว้อะมันจะถูกแก้ไขด้วยเวลาระยะเวลาไม่ว่าจะเป็นการเยียวยาตัวเอง หรือแม้กระทั่งว่า บางคนที่โรงเรียนคอร์สครูไม่ใช่บางคนสิก็หลายคนก็เยอะนะ ที่โรงเรียนคอร์สนะเทพและเทพีแห่งรักของครูเนี่ย เขาประสบความสำเร็จเพราะอะไรเนี่ยแหละเขาเริ่มรู้สึกว่าเออให้ตัดใจแล้วจะอะไรรู้ไหมจะกำลังที่จะตัดใจแล้วอ่ะโอเคฉันรักตัวเองแล้วฉันพัฒนาตัวเองแล้วฉันทำตามกระบวนการในการแบบรักตัวเองการดูแลตัวเองในคอร์สจะมีกระบวนการในการรักตัวเองในกระบวนการที่จะทำให้คุณเข้าใจเรื่องความสัมพันธ์กระบวนการในการที่คุณจะ present ตัวเองสร้างตัวเองออกมาเนี่ยขนาดบอกว่าครูบอกว่าเฮ้ย จะดึงดูดแฟนเก่าอย่างเงี้ย การ present ตัวเองออกมายังต้องมีหลักการเลยอะไม่ใช่แบบว่าจะ present อะไร มั่วๆกันออกไปแบบเวิร์นเวอร์กันออกไปคนที่อยากจะเข้ามาคุยกับเราก็ไม่อยากเข้ามาคุยกับเราเพราะเราดราม่าถูกไหมเพราะฉะนั้นหลักการในการ present ตัวเองเราก็ต้อง present ตัวเองในลักษณะที่มันดีอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคอร์สจะมีกระบวนการหมดเลยในคอร์สเทพและเทพีแห่งรักแล้วเมื่อทำไปเรื่อยๆทำกระบวนการไปแล้วเรื่อยๆนะ ปรากฏว่าชีวิตเราดีขึ้นเรา happy มากขึ้นเราสวยมากขึ้นเรา present ตัวเองในทางที่ดีมากขึ้นเราเข้าใจกระบวนการความรักที่ท้ายที่สุดเราคอร์สมักจะบอกว่าให้คุณเข้าใจตัวเองพอเราเข้าใจตัวเองเราเรียนรู้ตัวเองเรารู้ว่าเราเป็นใครเราทำอะไรและเราชอบไม่ชอบอะไรหรือว่าเรารู้จักตัวเองเรารักตัวเองเพิ่มมากขึ้นเนี่ย ปรากฏว่ามันคือหลักของกฎแรงดูดกฎก็คือกฎเว้ยพอเราทำปุ๊บทำปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ย ปรากฏว่าระยะเวลา period ของการแบบว่าจาก อกหักมาจากรู้สึกแย่กับตัวเองมาจากรู้สึกแย่กับความรักมาทำมาเรื่อยๆนิดๆมาเรื่อยๆบางคนก็ คืนดีกันเร็วนะบางคนถูกบล็อกไปแบบว่าห้าหกเดือน บางคนเลิกกันไปเป็นปีแต่กลับมากลับมาอยู่ดีเลย มีล่าสุดก็มีแบบสาวที่แบบว่าเป็นอันนี้เป็น เอส วี พี คุณนะเป็น เป็น สาวใหญ่ <laughs> สาวใหญ่อะไรเงี้ยก็ชนะสาวน้อยที่เนี่ยมันก็มีเคสแบบเนี้ยเยอะหลายหลายคนที่เป็นสาวใหญ่ที่โค้ชกับครูก็แบบเยอะก็ชนะสาวน้อยซึ่งมันต้องใช้กระบวนการมันต้องใช้ความอดทนมันต้องใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหาถ้าเราบอกว่าเอ้ยเราไม่จำเป็นต้อง perfect นะเว้ยครูไม่ได้บอกว่าพวกเราต้อง perfect แล้วแบบสวย perfect อะไรขนาดนั้นแต่ชีวิตเรามันไม่จำเป็นต้อง perfect แต่คนที่สามารถจะแก้ไขปัญหาได้มันคือคนที่ต้องมีสติปัญญาในการแก้ไขปัญหามีหัวใจที่แข็งแกร่งในการแก้ไขปัญหา และทุกอย่างมันจะเป็นไปได้เสมอเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเกิดเหตุการณ์นี้จ้ะ ไปทำกระบวนการในการรักตัวเองไปทำกระบวนการในการสร้างตัวเองขึ้นมานะปั้นตัวเองขึ้นมาให้เป็นคนที่พัฒนาตัวเองมีความสุขมีความรักครูก็จะเน้นความรักความสุขใช่ไหมมีความรักและความสุขมีความอารมณ์ คิดบวกสามารถกำจัดความคิดที่เป็นลบๆออกไปได้และคิดบวกและสร้างจินตนาการ มองเห็นอนาคตความรักของเราโฟกัสที่ความรักที่เราอยากจะได้ เมื่อเราสร้างกระบวนการแบบนี้เราสร้างพลังงานแบบนี้เราจะได้ความรักที่ปรารถนาเพราะผลลัพธ์เนี่ยครูบอกไม่ได้หรอกว่าแฟนเก่าจะกลับมาหรือเปล่า แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เรียนไป ก็จะมาพร้อมกันเลย <laughs> มาพร้อมกันค่ะหนูเลือกไม่ได้ค่ะนั่นแหละก็จะมาพร้อมกันเพราะฉะนั้นเนี่ย มันคือขึ้นอยู่กับพลังงานของเราแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเราสร้างพลังงานแล้วเราดีไซน์ความรักที่เราอยากจะได้อยากจะ เราดีไซน์ความรักที่เราปรารถนาจริงๆที่เราอยากจะได้จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเราดีไซน์ออกมาเรารู้หลักการในการดีไซน์ความรักของเราแล้วเนี่ย คนรักที่จะเข้ามาไม่ว่าเขาจะอยู่ในร่างไหนจะเป็นร่างเดิมของคนรักเก่าหรือร่างใหม่ของคนรักใหม่ นะจิตวิญญาณที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยที่เราสร้างเขาขึ้นมาในในโลกจินตนาการของเราเนี่ย มันก็จะจักรวาลก็จะเหวี่ยงเข้ามาหาเราแล้วเราก็จะได้ก็เหมือนกับคู่ที่เขาเรียกว่าอะไรคู่บารมีที่เหมาะสมเกื้อกูลกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณอยากจะได้จากความรักมันคืออะไรคุณจะต้องรู้จักวิธีการดีไซน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเกิดปัญหานี้ให้กลับมาอยู่และมาสร้างพลังงานของตัวเองนะแต่ถ้าใครไม่รู้จักวิธีการสร้างพลังงานสามารถที่จะดูคลิปครูได้ หลากหลายคลิปที่ครูเคยพูดเอาไว้เนาะแล้วก็กดติดตามกดติดตาม follow แจ้งเตือนไว้ก่อนเลยนะเพราะว่านะ ปีนี้ครูมี mission ว่าไม่ว่าเราจะมีความสุขเรื่องความรักด้วย เราต้องมีความสุขเรื่องการเงินและการงานด้วยนะ เพราะฉะนั้นกดติดตามเอาไว้นะหรือถ้าใครสนใจอยากจะ short class สั้นตรงไปโรงเรียนได้นะคะคอร์สเทพและเทพีแห่งรัก เพราะฉะนั้นฝากกันเอาไว้เนาะ เปลี่ยนพลังงานก่อนนะ เปลี่ยนหัวใจตัวเองก่อน แล้วเราจะสามารถแก้ปัญหาได้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยฉันจะไม่มีใครนะ บางทีบางครั้งถ้าเราเปลี่ยนพลังงานแล้วเราสร้างพลังงานดีๆได้แล้วเนี่ย คนเก่าก็มาคนใหม่ก็มีนะครูกล้าบอกอย่างนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเปลี่ยนพลังงานก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ bye bye กันไปก่อน ถ้าเกิดว่าใครสนใจโรงเรียนไปโรงเรียนคอร์สเทพและเทพีแห่งรักกันได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ bye bye กันก่อนจ้ะบ๊ายบาย อ๋อลืมอ่านคอมเมนต์ อ๋อยาวบอกว่ากลับมาโฟกัสสร้างพลังงานบวกให้ตัวเองใช่แล้วนะ อยู่บุรีรัมย์นะคะ โอ้น่ารักมากเลยนะคะ ติดตามครูมาสิบเดือนแล้วเนาะเอ้ยน่ารักมากน่ารักมาก ใช่ค่ะ เค้กบอกว่าอะไรนะ กลับมาโฟกัสที่ตัวเองอ่าพัฒนาตัวเองก่อน พิมมี่บอกว่าสวัสดีนะคะอ๋อสารคามก็มา โอ้น่ารักมากเลย นะ อ่า โอเคนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายไปก่อนฝากแชร์กันไปด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย